สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้วันเสาร์ที่ สี่ พฤศจิกายน กลับมาเจอเจอทีเด็ดตัวนั้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะคู่ที่มั่นใจสุดจัดชุดจัดเดี่ยวของมันต้องมี ค่ำคืนวันเสาร์นี้อย่างที่แจ้งให้ทราบครับ มีทั้งหมด สี่ อี พี อี พี หนึ่ง ถึง อี พี สาม คือตัวเดี่ยวตัวชุด อี พี สี่ คือทีเด็ดทายสกอร์สูงต่ำ ก็เลือกรับฟังกันตามสะดวกสบาย วันนี้ อี พี หนึ่ง สอง คู่นั้นอยู่ในศึกพรีเมียร์ลีกนะครับ ส่วน อี พี สอง สอง คู่นี้จะเห็นว่าอยู่ในศึกบุนเดสลีกา และ อี พี สาม สอง คู่อยู่ในศึกกัลโช่เซเรียอา นะ ชอบตัวไหนรักตัวไหนก็จัดไปตามนั้น หรือจะไปจัดชุดจัดเดี่ยวก็ผสมผสานกันเอาเลยนะครับ เพราะว่านี่คือ หก ตัวที่บอลโอเคมีความมั่นใจ และก็จะนำไปลงทุนหากำไรในค่ำคืนวันนี้ รวมถึงการทายสกอร์สูงต่ำที่ อี พี สี่ ด้วย เอาละเรามาลุยกันที่ อี พี สอง สองคู่ ไมล์ไลซิก ฮอฟเฟนไฮม์ เลเวอร์คูเซ่น ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกันไว้ด้วยขอบคุณมากๆครับ เรามาเริ่มต้นเช็คข้อมูลสองพูโดยแฮนดิแคปไมล์กับไลซิก บุนเดสลีกา สามทุ่มครึ่ง ไลซิกทีมเยือนบุกต่อหนึ่งลูก ไมล์ ฤดูกาลนี้เกิดอะไรขึ้นกับพวกเขา ปัจจุบันยังอยู่อันดับที่ สิบแปด ของตาราง มีอยู่แค่ สาม คะแนน ผลงาน ห้า เกมหลังสุดเสมอ สอง แพ้ สาม ยังมองหาชัยชนะไม่ได้เลยสำหรับไมล์ ต่างกับฤดูกาลก่อนที่พวกเขานั้นวนเวียนอยู่ในโซนกลุ่มนำด้วยซ้ำไป ส่วนทางไลซิก จะว่าไปแล้วฤดูกาลนี้ก็ดูจะไม่เปรี้ยงปร้างสักเท่าไหร่นะ แต่ก็พอจะยังรักษาทรงอยู่ได้ ปัจจุบันอยู่อันดับที่ ห้า ของตารางมีอยู่ ยี่สิบ คะแนน ผลงาน ห้า เกมหลังสุดชนะ สาม แพ้ สอง การเจอกันของทั้งสองทีมนี้นะ เหมือนว่าโดยสถิตินะ มันมักจะเป็นบอลบ้านไก่บ้านมัน ถ้าบ้านไมล์ ไมล์มักจะทำได้ดีกว่าไม่ชนะก็เสมอ ถ้าบ้านไลซิก ไลซิกก็มักทำได้ดีกว่าไม่ชนะก็เสมอเช่นเดียวกัน แต่ในสถานการณ์ตอนนี้ สถิติอันนี้จะยังคงอยู่หรือไม่ หรือหนังหนังม้วนใหม่กำลังรอฉายอยู่ เดี๋ยวเราไปตามดูที่ข้อมูลอีกด้านหนึ่งกัน ก็คือในส่วนของพูลกับแฮนดิแคป เจ้าทั้งห้ารายวันนี้ ในราคาพูเลือกที่จะเชื่อใจไลป์ซิก ปรับราคาลดลงหมดเลยในช่องทีมเยือน ปรับเพิ่มขึ้นหมดเลยในช่องเสมอ ปรับเพิ่มขึ้นหมดเลยช่องไมล์ เจ้าทั้งห้ารายเห็นเหมือนเหมือนกันเหมือนนั่งประชุมมาด้วยกัน แต่จริงๆแล้วต่างฝ่ายต่างเปิดราคานะ ส่วนแฮนดิแคปในราคาหนึ่งลูก ก็ปรากฏว่าเป็นทางไลป์ซิกบอลต่อ ที่เจ้าทั้งห้ารายเชื่อใจมั่นใจ ปรับราคาลดลงครบถ้วน ส่วนช่องบอลรองไมล์เจ้าบ้าน ปรับขึ้นสี่ลดลงหนึ่ง เพราะนั้นตัวพูตัวแฮนดิแคปจากเจ้าทั้งห้ารายเชื่อใจไลป์ซิก และเมื่อนำไปบวกกับข้อมูลพื้นฐาน ก็ทำให้เชื่อได้ว่าเกมนี้ไลป์ซิก จะบุกมาเก็บชัยชนะได้ จัดเป็นทีเด็ดตัวเน้นสุดสิบดาวตัวที่หนึ่ง ใน อี พี สอง ศึกบุนเดสลีกาเยอรมันครับ คู่ต่อมาเช็คข้อมูลสองพูโดยแฮนดิแคป ฮอฟเฟนไฮม์กับเลเวอร์คูเซ่น นะแข่งขันกันตอนสามทุ่มครึ่งเลเวอร์คูเซ่นบุกต่อหนึ่งลูก ฮอฟเฟนไฮม์และเลเวอร์คูเซ่นจัดเป็นทีมกลุ่มนำเลขตัวเดียวนะ แต่ฮอฟเฟนไฮม์นั้นอยู่อันดับที่หกของตาราง มีอยู่สิบแปดคะแนน ผลงานห้าเกมหลังสุดชนะสองแพ้สาม ส่วนทีมเยือนเลเวอร์คูเซ่นฤดูกาลนี้มาดีมาแรงมาร้อนเหลือเกิน พวกเขาเป็นทีมอันดับที่หนึ่งของตาราง มีอยู่ยี่สิบห้าคะแนน ผลงาน สิบเจ็ดเกมหลังสุดชนะสิบหกเสมอหนึ่ง โคตรโหดเหี้ยมเลย เกมเดียวที่เสมอคือการบุกไปเสมอบาเยิร์น สองสอง ส่วนการเจอกันของทั้งสองทีมนี้ จัดว่าสูสีนะ ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะ และนี่คือข้อมูลพื้นฐาน ส่วนข้อมูลสองพูโดยแฮนดิแคปจากเจ้าทั้งห้าราย ปรากฏว่าเจ้าทั้งห้ารายวันนี้คาดการมองเกมตอนจบ ออกสะท้อนมาทางพูเชื่อใจเลเวอร์คูเซ่น ปรับราคาลดลงหมดเลยในช่องทีมเยือนเลเวอร์คูเซ่น ปรับขึ้นสี่ลดลงหนึ่งในช่องเสมอ ปรับขึ้นหมดเลยในช่องเจ้าบ้านฮอฟเฟนไฮม์ พูเลือกทีมเยือนเลเวอร์ แฮนดิแคปหนึ่งลูกของเลเวอร์คูเซ่น เจ้าทั้งห้ารายก็ยืนอยู่กับทีมเยือนบอลต่อ ปรับราคาลดลงทั้งหมดครบถ้วน ส่วนช่องเจ้าบ้านบอลรอง เจ้าก็ปรับราคาเพิ่มขึ้นทั้งหมดครบถ้วน เพราะนั้นพูนี้แฮนดิแคปนี้ เจ้าเลือกเชื่อใจเลเวอร์คูเซ่น ว่าจะบุกไปเก็บชัยชนะได้ เมื่อบวกกับข้อมูลพื้นฐาน ที่เลเวอร์คูเซ่นมีผลงานการชนะคู่แข่ง ได้อย่างต่อเนื่องยาวนานเหลือเกิน มันอดไม่ได้หรอกครับ ที่ยังไงก็ต้องเชื่อใจเลเวอร์คูเซ่น เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุด สิบ ดาวตัวที่สอง ใน อี พี สอง ศึกบุนเดสลีกาเยอรมัน และใน อี พี สอง สองคู่ศึกบุนเดสลีกาเยอรมัน นะ สองตัวขุนพลที่จะนำไปลุยกัน ก็คือต่อไลป์ซิก ต่อเลเวอร์คูเซ่น ส่วนท่านใดยังไม่ได้ฟัง อี พี หนึ่ง ศึกพรีเมียร์ลีกสองตัว และ อี พี สาม ศึกกัลโช่เซเรียอาสองตัว หรือแม้กระทั่ง อี พี สี่ ทีเด็ดฐานสกอร์สูงต่ำ รบกวนติดตามด้วยขอบพระคุณครับ